สวัสดีครับนะครับสำหรับพี่ๆนะครับผมที่ทักเข้ามาถามในส่วนของลูกเจ้าซอมบี้นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นซอมบี้บวกคาปูนะครับตัวนี้จะเป็นซอมบี้บวกคาปูอีกแม่หนึ่งนะครับอันนี้คือทักเข้ามาเยอะเกินนะครับตอนนี้ ตอนแรกผมจะเก็บนะครับแม่นี้นะครับ อันนี้ซอมบี้บวกลูกสาวคาปูนะครับ ให้ดูเลยนะครับ สวยจัดนะครับสวยสวยมากนะครับ มีทั้งหมดนะครับผม อยู่ที่หกตัวนะครับมีทั้งหมดอยู่ที่หกตัวนะครับผมชุดนี้โตแล้วนะครับผมขอพี่ๆนะครับตัวละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับชุดนี้โตแล้วนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับชุดนี้ นะครับ สวยจัดนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับโซโล่แน่นอนนะครับ จ่ายลูกดีโซโล่แน่นอนนะครับใครนะครับผมที่ชื่นชอบในส่วนของลูกเจ้าซอมบี้นะครับผมทักเข้ามาเลยนะครับ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับผม ทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับผมศูนย์ แปด สอง สอง หก แปด เจ็ด เก้า เก้า หนึ่งนะครับผมตัวละสามร้อยห้าสิบบาทยกคอกนะครับพี่ๆนะครับตัวละนะครับเลี้ยงรอดแน่นอนนะครับผม ก็ เตรียมกรงนะครับผมใครจะซื้อนะครับผมเตรียมกรงไว้นะครับผมเตรียมกรงนะครับผมผ้าคลุมนะครับ ก็ พามาชมนะครับผมโอ้สวยนะครับพี่ๆนะครับสวยมากนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับตัวละสามร้อยห้าสิบบาท นะครับ ใครที่ชอบนะครับพี่ๆนะครับ สอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับ ซอมบี้บวกลูกสาวคาปูนะครับชุดนี้นะครับโตแล้วนะครับ ตัวสีทองนะครับตัวสีแดงๆน่าจะเป็นเหมือนเหมือนจะเป็นตัวผู้ด้วยนะครับ สวยนะครับสวยนะครับ ก็พามาชมนะครับพาพี่ๆมาชมนะครับ ชุดนี้โตขึ้นตัวชุดนี้ตั้งใจจะเก็บนะครับแต่ลูกค้าโทรมาหลายคนเหลือเกินนะครับ ผมก็ บอกพี่ๆนะครับผมผมจะถ่ายรูปให้ดูนะครับผมคือ ให้เห็นไปพร้อมกันนะครับก็ให้เห็นไปพร้อมกันนะครับผม ค่าส่งสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆนะครับภาคกลางห้าร้อยผมก็จะคิดแค่สี่ร้อยนะครับก็ ฝากติดตามนะครับผมพี่ๆฝากติดตามด้วยนะครับชุดนี้นะครับคุ้มครับผมคุ้ม คุ้มแน่นอนได้ไก่ดีสายเลือด ดีเลยนะครับผมประกบหลังโซโล่ซอมบี้นะครับผม สุดๆ สุดมากนะครับผม เด็ดจัด อ่านะครับผมใครที่ชื่นชอบนะครับผม ทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สอง หก แปด เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง นะครับสำหรับไก่เล็กชุดนี้นะครับผมโตแล้วนะครับผมแข็งแรงสมบูรณ์ สวยนะครับผม ชุดนี้ปล่อยให้โตเลยนะครับผม สวยจัดนะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆนะครับผมสำหรับ รุ่นนี้นะครับผม สวยมากนะครับสวย ชุดนี้คุ้มครับโตโตมากแล้ว นะครับชุดนี้ผมขอตัวละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ